ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับสถานีดึงข้อนะครับ โดยสถานีดึงข้อเนี่ยจะเป็น จะเป็นสถานีที่เราต้อง มือกำรอบนะครับ แล้วก็ทิ้งตัวลงมานะครับ พอได้สัญญาณนะครับ เราก็จะเริ่มดึงครับ โดยการดึงข้อเนี่ยเราจะต้องให้คางเนี่ยเลยราวดึงข้อนะครับ ถึงจะนับคะแนน โดยมันฝึกฝนอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับใครที่ยังไม่สามารถดึงข้อได้ การมันทำเป็นประจำเนี่ยเราก็จะสามารถทำให้ดึงข้อได้เองนะครับ แล้วก็สามารถเล่น weight training ควบคู่ไปด้วยได้นะครับ ครับสำหรับสถานีดึงข้อนะครับ จะใช้กล้ามเนื้อนะครับในส่วนกล้ามเนื้อหลังนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อไหล่นะครับ โดยที่เครื่องเล่นเนี้ยจะสามารถช่วยให้เราสามารถดึงข้อได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่านะครับ แล้วก็เครื่องนี้นะครับจะเป็นเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับที่สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่สามารถดึงข้อได้นะครับ ก็จะช่วยทุ่นแรงนะครับทำให้เราสามารถดึงข้อนะครับ แล้วก็เกิดความเคยชินนะครับ โดยมีตัวบอร์ดนะครับที่จะสามารถช่วยรองรับนะครับ และช่วยเพิ่มไม่ต้องเราไม่ต้องใช้แรงเยอะมากจนเกินไปนะครับ
พยายามเข้าสิ เพราะเราทำได้แค่พยายามอย่างเดียว มาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนี่ การหมั่นฝึกฝนจะเห็นผลได้ชัดเจน แค่ทีละนิดก็ยังดี ก้าวต่อไปข้างหน้าสิ สู้ไว้